สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวเกษตรไทยบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวเกษตรไทยบ้านก็จะมานะคะ มา แสดงวิธีนะคะ การปลูกผักแขยงในคุถังนะคะ อันนี้จะเป็นผักแขยงนะคะที่เรานำมาปลูกในท่อนะคะ แต่ว่าเราจะขายเป็นยอดนะคะสำหรับ ใครนะคะที่สนใจนะคะ เอาไปปลูกนะคะ หรือว่าหิ้วไปทั้งคุถังเลยเราก็มีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการปลูกผักแขยงในคุถังกันค่ะ อันนี้จะเป็นขมิ้นขาวนะคะที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะ ซึ่งผักแขยงไม่ค่อยสวยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เรา ปลูกบัวด้วยนะคะ ช่วงนี้มันจะแห้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก เราก็เลยได้ทำการ รดน้ำนะคะ เอาสายยางมารดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาตัด มาตัดผักแขยงกันก่อนนะคะ โดยเราตัดจะต้องให้มีรากติดมาด้วยนะคะ เพื่อ ให้ผักแขยงนี้ติดเร็วนะคะ แทงยอดเร็วแทงรากเร็วนะคะ สำหรับทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ การเตรียมคุถังนะคะ จะให้มีน้ำขังอย่างนี้นะคะ โดยการเตรียม นะคะ ขุดดิน บริเวณแถวบ้านหรือไม่ก็ร่มไม้นะคะ ซึ่งจะเราจะมีปุ๋ยนะคะ มีปุ๋ยคอก มีปุ๋ยหมักนะคะ เตรียมไว้ เราได้ทำการตัด ต้นพันธุ์ของผักแขยงมาแล้วนะคะ พยายามเอาที่มีรากนะคะ เห็นไหมคะ มีรากติดมาด้วย เพื่อเขาจะได้ติดเร็วนะคะ ทีนี้เราทำทำการปลูกกันเลยค่ะ ต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าตัวไหนเป็นส่วนหัวส่วนท้ายส่วนปลาย รากก็จะงอกบริเวณนี้นะคะ ก็ใช้ไม้งามนะคะ ซึ่งเราทำเอง ปักลงไปค่อยๆนะคะ อย่าให้มันหักนะคะ
Two, three, go.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 따. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서. 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 본다니까. 하나 둘씩.